คนที่กูแอบชอบ คนที่แอบชอบกู ใครชอบมึงไม่ทราบ ใครชอบมึงไม่ทราบเฮ้ยที่มาของคำว่ารถโบราณ โบราณขนาดนี้ประมูลราคาไม่ได้ครับ เพราะมันล้ำค่ามากๆเลยอ่ะ เธอแต่งตัวหล่อไปไหน มีกิ๊กเหรอ เบอร์หน้าของผม เจี๊ยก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  เจี๊ยกเจี๊ยกค่าแรงวันละสามร้อยเข้าเซเว่นตอนเช้าหมดไปสองร้อยเฮ้ยโยโยโยอะโจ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 นดนด นดนดยังไม่ตื่นอีกเหรอเหมียว กูหิวข้าว ผมตอนเจอบอสจัดมาจัดมาจัดมาไม่ต้องมาก็ได้นะครับพี่แค่ลูกกระจอกผมก็เทพเอาตัวเองไม่รอดแล้วพี่ถ้าเจอพี่ไม่ถึงสองวิผมตายห่าแล้วมั้งครับ อย่ามานะครับ ถ้านอนถึงตอนบ่ายไปว่าคุณประหยัดเงินค่าอาหารตอนเช้า หลับ หลับ หลับไปเลย หลับยาว ยาวจริงไม่ได้มูสุขสันต์วันวาเลนไทน์พวกคู่รักทุกคู่ แต่เวลาทำลายหมู่บ้านที่พวกมึงอาศัยอยู่แล้ว ลาก่อน คู่รักที่เจ็บปวด มังกรพิชิตฟ้า ตายซะ ประกาศไวรัสหายหากพบเห็นควรพักผ่อนด่วน เพราะว่ามึงเบียว เบียว เบียว เบียวจริงๆไม่ได้หมู ผมตอนห้าขวบตอนอยากเป็นเบจิต้า ผมตอนนี้ไม่กูไม่อยากเป็นแล้ว ไม่อยากเป็นแล้วถอนคำพูดได้ไหมว่าเถิกและเบิกบานกันละครั้งหนึ่งมันเคยบินได้มาก่อน ไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหม เจอนี่ไปดาวกระจายของฉันเรียนโอ้ยครูครูหัวผม มันโมโหก็เพราะว่าพวกคุณโยนมันเพื่อฆ่าหมูนั่นแหละ มึงไม่คิดสภาพตอนพวกมึงโยนพวกกูพวกพอกูเลยเหรอไอสัตว์อย่าให้กูออกจากหน้าจอได้นะมึง โคตรเจ็บเลยไอ้จี้การร่วมมือของตระกูลสตาร์คและเวนช์ Yeah I am Iron Bash Bad Bad Boy ฉันไม่อยากโต ใช่แล้วเพื่อน คนที่โตมาก็อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งแล้วล่ะเพื่อน ไม่อยากจะเป็นผู้ใหญ่เลย เป็นเด็กมันน่าสนุกกว่าเยอะ แค่นี้ล่ะ เป็นได้แค่ที่รองเมาส์ละสินะ ไอ้เอโบอย่าขยับนะกูจะฆ่าไม่ได้แล้วสู้ๆครับเจ้านาย เฮ้ย ได้แล้วคิวหนึ่งสุดยอด สุดยอดจริง เมื่อคุณพบว่าคนที่กำลังนินทาอยู่นั้น ยืนอยู่ข้างหลังคุณ แกว่ายังไงนะ เปล่าครับ กูตายแน่กู ไทยเดนมาร์กอะไร กูรู้จักแต่นมงัวแดง จริงจริงเลย อันนี้กูไม่เถียง เพราะกูก็เรียกเหมือนกันน่ะ มึงก็เก่งเกินปาดีโปนะวูนะเฟ มึงก็เก่งเกินไปนะบางทีอ่ะทำ ไอโฟน ตกเลยเปลี่ยนวอลเปเปอร์ให้มันดูเข้ากันหน่อยอ่ะเออสีโดเรตเฮ้ยแต่งงานกับผมนะครับ ราบเป็นหน้ากอง เล่นสไลเดอร์แต่ละทีอ่ะผมไม่กลัวเลย ผมเป็นคนชิวๆเป็นคนชิวๆขอคารวะให้กับลุงคนนี้ ก่อนอื่นลุงลุงขึ้นไปได้ยังไงก่อน เฮ้ย ได้ไงวะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ ขอบพระคุณครับ